ขอบคุณพระเจ้านะครับต้อนรับพี่น้องทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเช้าวันใหม่ เป็นความสุขความชื่นชมยินดีนะเวลาเช้าๆแบบนี้พี่น้องได้เข้าเฝ้าพระเจ้าได้เข้ามาพบพระเจ้าก่อน เราจึงต้องสร้างให้มันเป็นวัฒนธรรมว่า ทุกวันเนี่ย เราควรจะได้พบพระเจ้าก่อนจะได้ทำอย่างอื่น ควรจะได้คุยกับพระเจ้าก่อนได้คุยกับมนุษย์ ควรได้ฟังเสียงพระเจ้าก่อนที่จะไปฟังเสียงคนใครต่อใครเนี่ยนะฮะนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่มันต้องสร้างให้เป็นวัฒนธรรมชีวิตที่เกิดขึ้นนะฮะและเราจะเห็นมิติชีวิตของเราที่มันไม่เหมือนกับวิถีชีวิตปกติของเรา ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้กับพระเจ้าไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะ ทุกวันเราจึงตื่นมาแบบได้เฝ้าเดี่ยวก่อน เข้าเฝ้าพระเจ้าได้อธิษฐานได้อ่านพระคัมภีร์ใคร่ครวญพระวจนะฟังเสียงพระเจ้าอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมีพระคัมภีร์มาแบ่งปันพี่น้องนะฮะ1โครินธ์บทที่3ข้อ12ถึง15นะครับ1 2 3บนรากนั้นถ้าใครจะก่อขึ้นด้วยทองคำเงินเพชรพลอยไม้หญ้าแห้งหรือฟางการงานของแต่ละคนก็จะปรากฏให้เห็นเพราะวันพิพากษานั้นจะสำแดงให้เห็นคือจะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟและไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นอย่างไรถ้าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้คนนั้นก็จะได้บำเหน็จแต่ถ้าการงานของใครถูกเผาไหม้ไปคนนั้นก็จะได้รับความสูญเสีย ส่วนตัวเขาเองจะรอดแต่เหมือนดั่งรอดจากไฟ มีอยู่4จุดสำคัญ หรือเรียกว่า4ใจความสำคัญในพระคัมภีร์ตอนนี้นะที่เราจะมาดูด้วยกันว่าพระคัมภีร์นั้นกำลังสอนอะไรนะครับ ได้ให้หัวข้อว่าท่าทีการรับใช้พระเจ้า นะท่าทีการรับใช้พระเจ้า ประการที่1ก็คือ พูดถึงท่าทีการรับใช้ของพระเจ้าที่แตกต่าง ในข้อ12นะได้บอกไว้แบบนี้ว่า บนรากนั้นถ้าใครจะก่อขึ้นด้วยทองคำเงินเพชรพลอยไม้หญ้าแห้งหรือฟาง พระคัมภีร์ตอนนี้ ได้ใช้สิ่งต่างๆที่มีคุณค่าต่างกันมาเป็นตัวเทียบ เพื่อกำลังจะอธิบายเกี่ยวกับท่าทีในใจของคนแต่ละคนในการที่เขากระทำสิ่งต่างๆให้กับพระเจ้า สิ่งเหล่านั้นจะมีคุณค่าต่างกันบนท่าทีที่ต่างกัน นะครับพระคัมภีร์จึงใช้ภาพของ สิ่งมีค่าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินเพชรพลอยไม้หญ้าแห้งหรือฟางจะเห็นว่าบางอย่างมีค่ามากบางอย่างมีค่าน้อย บางอย่างก็มีค่าปานกลางนี่นะฮะสิ่งเหล่านี้สะท้อนคุณค่าที่ต่างกันบนท่าทีที่ต่างกัน ท่าทีหมายถึงอะไร ท่าทีเนี่ยมักจะใช้คู่กับเจตนา เจตนารมณ์เนี่ยนะฮะ หมายถึงว่าสิ่งที่เรากระทำสิ่งนั้นๆเรากระทำบนท่าทีเจตนาอย่างไรในใจส่วนลึกของเรา คือท่าทีเจตนาเนี่ยหมายถึงความตั้งใจที่อยู่ภายในใจ ว่าเรากระทำสิ่งนั้นบนเจตนาท่าที อย่างไร นะซึ่งพระเจ้าจึงไม่ได้ดูข้างนอกเท่ากับดูข้างใน เวลาเรากระทำอะไรให้กับพระเจ้า พระเจ้าจึงดู ลึกๆข้างในใจเรา ไม่ได้ดูเพียงแค่การกระทำข้างนอก ดังนั้นวันสุดท้ายที่การพิสูจน์ของพระเจ้ามาถึงนะ เราก็จะเห็นเลยว่าบางคนดูเหมือนกระทำการงานที่ใหญ่โตสำหรับพระเจ้าในโลกนี้ แต่พอพระเจ้าพิสูจน์แล้วท่าทีไม่ผ่าน สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะไม่ได้มีคุณค่าอะไรสำหรับพระเจ้าเลย นะแต่บางคนอาจจะทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่เขาทำด้วยท่าทีที่ถูกต้อง ทำด้วยใจที่ปรารถนาที่จะกระทำให้พระเจ้าอย่างแท้จริง นะ ดังนั้นสิ่งเหล่านั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่สำหรับพระเจ้า เห็นพี่น้องเห็นไหมว่า ท่าทีเจตนาเนี่ยมันจึงเป็นตัวสำคัญมากๆเวลาเราทำอะไรให้พระเจ้านะ การกระทำให้พระเจ้าหรือการรับใช้พระเจ้าเนี่ยเรามักจะใช้คำว่ารับใช้พระเจ้าใช่ไหม การรับใช้พระเจ้าเนี่ยมันจะรวมถึงทุกอย่างที่เราทำให้พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการ รับใช้ใน เรื่องราวต่างๆรูปแบบต่างๆหรือการที่เรามอบถวาย ให้กับพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นถวายทรัพย์ถวายตัวถวายชีวิต หรือถวายสิ่งของใดๆก็ตามหรือกระทำการใดๆที่เราทำให้พระเจ้าเนี่ยนะฮะ เราเรียกว่าสิ่งเหล่านั้นเราทำให้พระเจ้าหรือเรารับใช้พระเจ้า สิ่งเหล่านั้นเราทำด้วยท่าทีอย่างไร เราจึงเห็นว่าพระเจ้าสนใจเรื่องท่าทีเอเมนไหมครับ
Amen.
มาดูประการที่2นะครับ การพิสูจน์ท่าทีคนรับใช้พระเจ้า พระเจ้าจะมีการพิสูจน์ท่าทีการรับใช้พระเจ้าของเราอย่างแน่นอนนะเพราะว่าในข้อ13ได้พูดไว้ใช่ไหม พระคัมภีร์บอกว่าการงานของแต่ละคนก็จะปรากฏให้เห็น เพราะวันพิพากษานั้นจะสำแดงให้เห็น คือจะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟและไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นอย่างไร พี่น้องเห็นไหมว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึง วันพิพากษาวันของพระเจ้านั้นจะพิสูจน์สิ่งที่เราทำ นะฮะเราทำสิ่งเหล่านั้นด้วยท่าทีเจตนาอย่างไรเราทำบนท่าทีอะไร ดังนั้นการพิสูจน์ของพระเจ้าจะเกิดขึ้นในวันพิพากษา แต่เวลาเรากระทำในโลกนี้พระเจ้ายังเฉยๆอยู่ใช่ไหมพระเจ้าบอกว่าทำยังไงก็ทำไป อยากทำก็ทำไป แต่ว่าถ้าทำด้วยท่าทีเจตนาไม่ถูกไม่ดีสิ่งเหล่านั้นก็จะถูกนำไปพิสูจน์ในวันสุดท้ายเห็นไหมครับ ดังนั้นในโลกนี้พี่น้องครับเราจะเห็นว่าคนที่ทำอะไรต่างๆให้พระเจ้านะรับใช้พระเจ้าบางคนเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่มากเลย ผมเห็นแล้วบางคนผมรู้สึกว่าโอ้น่าเสียดายเหลือเกินสิ่งที่เขาทำนะเขาเป็นผู้รับใช้ที่มีชื่อเสียงนะยิ่งใหญ่มากเลยนะแต่ดูสิ่งที่เขาทำไม่ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจกับพระเจ้าแต่ดูเหมือนบางทีเขาทำด้วยความโอ้อวดอยากได้การยอมรับอยากโชว์พาวอยากโชว์บางอย่างของตัวเองนี่นะฮะ หรือบางคนต้องการสร้างจุดขาย เพื่อการรับใช้เขาเรียกว่าอันนี้พูดเชิงการตลาดนะเชิงการตลาดเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาเราจะ present สินค้าเราให้เป็นที่น่าสนใจเราก็ต้องสร้างจุดขายหาจุดขายขึ้นมาใช่ไหม บางคนรับใช้พระเจ้าแบบนั้นเลยนะ แบบพยายามเหมือนทำเป็นการตลาดที่สร้างจุดขายของตัวเองขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่ถูกสนใจนะบางอย่างมันไม่เป็นสิ่งที่อยู่ในหลักของพระคัมภีร์อะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ แต่พยายามสร้างขึ้นมาให้มันเป็นที่น่าสนใจให้รู้สึกว่าตื่นเต้นหวือหวาให้มันมีจุดขายขึ้นมาให้คนสนใจเรามากขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้รู้สึกว่ามันถ้าไปแบบนี้ดูเหมือนเขารับใช้พระเจ้าก็จริงแต่ท่าทีเจตนามันไม่ได้สำหรับ พระเจ้าอย่างแท้จริงอ่ะแต่เป็นการที่ทำเพื่อบางอย่างของตัวเอง มันก็เป็นที่น่าเสียดายถ้ารับใช้พระเจ้าแบบนี้เพราะพิสูจน์ออกมาแล้วมันอาจจะไม่ได้ มีคุณค่าใดๆสำหรับพระเจ้าเลยแต่ว่ายังไงก็ตามพี่น้องต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับว่าวันพิพากษาหรือวันสุดท้ายของพระเจ้าเนี่ย จะมีการพิสูจน์ สิ่งที่เราทำอย่างแน่นอนเพราะพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่3ข้อ13เนี่ยพูดไว้ชัดเจนใช่ไหม ว่าการงานของแต่ละคนจะปรากฏให้เห็น เพราะในวันพิพากษาจะสำแดงให้เห็น คือจะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟ และไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นอย่างไร ผมไม่รู้ว่าพระเจ้ามีวิธี พิสูจน์ท่าทีการกระทำของเราอย่างไรแต่ในพระคัมภีร์ตอนนี้ บอกว่าพระเจ้าพิสูจน์ด้วยไฟของพระองค์ อันนี้เราไม่แน่ใจเลยนะว่าเป็นไฟแบบไฟจริงๆหรือเป็นการให้ภาพสื่อความหมายให้เราเห็นภาพบางอย่างมันเป็นภาพเหมือนช่างทองเวลาเขาต้องการหลอมเอาทองเนื้อแท้ทองจริงอ่ะ เขาก็จะมีเบ้าหลอมใช่ไหม หลอมออกมาเขาก็ต้องใช้ไฟที่มีความร้อนสูงมากใช่ไหม แล้วไฟที่มีความร้อนอย่างสูงนั้นพอมันเผาผลาญสิ่งเหล่านั้นไอ้ตัวเนื้อแท้เนี่ยนะฮะมันจะยังคงอยู่ ไอ้ส่วนตัวที่มันไม่ใช่เนื้อแท้นั้นมันก็จะถูกแยกออกมามันก็ถูกหลอมละลายออกไปกับความร้อนของไฟ พระคัมภีร์อาจจะให้ภาพลักษณะอย่างนี้หรือพระเจ้าอาจจะเป็นการพิสูจน์ด้วยไฟจริงๆของพระเจ้าก็ได้เพราะวันพิพากษามันมีเรื่องไฟของพระเจ้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นพี่น้องครับก็เป็นที่เข้าใจว่า พระเจ้าจะพิสูจน์สิ่งที่เราทำในวันสุดท้ายนะ เราทำด้วยท่าทีเจตนาแบบไหนทุกอย่างจะถูกพิสูจน์ในวันสุดท้ายอย่างแน่นอนเอเมนไหมครับ ดังนั้นเราควรทำแบบไหนล่ะ เราควรรับใช้พระเจ้าด้วยท่าทีแบบไหนฮะ
ถูกต้อง
ด้วยท่าทีที่ถูกต้อง นะมาดูประการที่3ผลพิสูจน์คนรับใช้ด้วยท่าทีถูกต้อง ในข้อ14บอกว่า ถ้าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้คนนั้นก็จะได้บำเหน็จ นี่พูดถึง คนรับใช้ที่ถูกพิสูจน์แล้วเขานั้นกระทำด้วยท่าทีจิตใจที่ถูกต้อง พระคัมภีร์บอกว่าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้คนนั้นจะได้บำเหน็จบำเหน็จคืออะไรพี่น้อง ก็คือรางวัลของพระเจ้าเห็นไหมว่าพระเจ้ามีรางวัลให้เรา สิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้าเนี่ยมีรางวัลหมดเลยนะพี่ปุ๋มเนี่ยนะมาทำข้าวต้มให้เรากินแต่เช้าเนี่ย
เอเมน
ไม่สูญเปล่านะพี่ปุ๋มนะ
เอเมน
มีรางวัลแน่นอน
เอเมน
เนี่ยนะฮะ น้องไหมที่เสิร์ฟน้ำให้นักเทศทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นี่นะ น้ำแต่ละแก้วเนี่ยไม่สูญเปล่าเลยนะรู้ไหม
เอเมน
แต่ว่าทำด้วยท่าทีเจตนาจิตใจที่ถูกต้องด้วยนะ ถ้าสิ่งเหล่านั้นทำด้วยท่าทีไม่ถูกต้องเป็นศูนย์เลยนะ น้องๆทุกคนนะเด็กๆสถาบันเรานี่นะโอ้โหเราไม่ต้องเสียใจเลยนะที่เพื่อนๆเราที่เขาไม่เชื่อพระเจ้าเขาไปสนุกสนานเฮฮาไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์กันดูเหมือนโอ้โหเขาสนุกเหลือเกินแต่เราต้องมารับใช้พระเจ้าเราต้องมาซ้อมนมัสการเราต้องมาเข้าแคร์มาทำงานพระเจ้ามากวาดโบสถ์กัน ไม่ต้องเสียใจเลยฮะไม่ต้องเสียดายด้วย เพราะว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดมันจะเป็นบำเหน็จรางวัลที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับเรา นะฮะนั้นทุกอย่างที่เราทำเพื่อพระเจ้าเนี่ยมีบำเหน็จรางวัลที่มาจากพระเจ้าหมดถ้าเราทำด้วยท่าทีจิตใจที่ถูกเจตนาภายในที่ถูกต้อง ดังนั้นประการที่3เราจึงเห็นว่าผล ของคนที่รับใช้ด้วยท่าที ถูกต้อง ก็จะได้บำเหน็จได้รางวัลจากพระเจ้านะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องหนุนใจพี่น้องว่าเรารับใช้พระเจ้าเราทำอะไรเพื่อพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการถวายไม่ว่าจะเป็นการรับใช้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็ตามที่เราทำให้พระเจ้าเราทำด้วยใจที่ถูกต้องด้วยท่าทีเจตนาที่ถูกต้อง เราถวายก็ต้องไม่ถวายด้วยความรู้สึกฝืนใจไม่ต้องรู้สึกว่าเสียดายเหลือเกินถวายไปแล้วรู้สึกเสียดายเหลือเกินนะฮะพี่น้องเราจับแบงค์พันแบงค์อะไรก็ตามนะฮะเราต้องรู้สึกว่าเรามีใจยินดีให้พระเจ้าไม่ต้องรู้สึกว่าโอ้โหนี่แบงค์พันนะเนี่ยเสียดายเหลือเกินแต่สุดท้ายเราก็ถวายด้วยความรู้สึกเสียดาย เราถวาย 1,000 นะสมมติเราควักแบงค์ 1,000 ถวายใส่ถุงถวายนะ แต่ถวายด้วยใจเสียดายพี่น้องสิ่งเหล่านั้นจะมีบำเหน็จรางวัลไหม
ไม่
ไม่มี แม้เราจะถวายนะแต่ไม่มีบำเหน็จรางวัลเพราะใจเรามันไม่ถูกต้องใช่ไหม แต่ถ้าเราทำด้วยความเต็มใจให้พระเจ้าโอ้พระเจ้าสมควรแล้วที่พระองค์จะได้แบงค์พันจากข้าพระองค์เพราะพระองค์มีคุณค่ายิ่งกว่า 1,000
เอเมน
เรายินดีให้พระเจ้า เนี่ยใจแบบเนี้ยพระเจ้าบอกว่าจะมีบำเหน็จรางวัลที่พระเจ้าจะมอบให้กับเขา พี่น้องเห็นไหมว่าเราทำอะไรด้วยใจที่ถูกต้องจะมีรางวัลที่มาจากพระเจ้ามีบำเหน็จเพราะสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าจะจดบันทึกอยู่ในหนังสือแห่งชีวิต พระเจ้าจะ record ไว้หมดเลยใครทำอะไรแบบไหนทำด้วยใจท่าทีแบบไหนจะถูก record ไว้อยู่ในหนังสือของพระเจ้าทั้งหมด เอเมนไหมครับ
เอเมน
มาดูประการสุดท้าย ประการที่4ประการที่4ก็คือในข้อ15บอกว่าถ้าการงานของใครถูกเผาไหม้ไป คนนั้นก็จะได้รับความสูญเสียส่วนตัวเขาเองจะรอดแต่เหมือนดังรอดจากไฟ ในอันที่3นั้นคือคนรับใช้ด้วยท่าทีที่ถูกต้องใช่ไหมอันที่4ผลพิสูจน์คนรับใช้ด้วยท่าทีไม่ถูกต้องพระคัมภีร์บอกว่าการงานของผู้ใดถูกเผาไหม้ไป คนนั้นจะได้รับความสูญเสีย หมายความว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเป็นศูนย์ สมมุติเรารับใช้พระเจ้ามา20ปี เราทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้ามานะ20ปี30ปี40 50ปีจะกี่ปีก็ตาม พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพิสูจน์แล้ว ท่าทีเราไม่ผ่าน เราทำด้วยความไม่เต็มใจให้พระเจ้าฝืนใจเรารู้สึกว่ามีคนผลักหลังให้เราทำสิ่งนี้เราก็รู้สึกว่าโอ้โหเราไม่ทำก็รู้สึกเสียหน้าเสียฟอร์มนะเราไม่ทำก็รู้สึกว่ากะไรอยู่เพราะคนอื่นเขาทำเราก็เลยจำเป็นต้องทำ นะสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับ เรา ทำด้วยใจไม่ถูกต้องท่าทีเราไม่ถูกต้อง บางคนทำเพื่อได้หน้าได้ตาทำเพื่อต้องการให้มีคนอื่นชมเรา พอคนไม่ชมเราเราก็รู้สึกไม่อยากทำแล้วเพราะว่าทำแล้วไม่มีใครชมเราเลยเรารู้สึกไม่มีใครเห็นคุณค่าสิ่งที่เราทำเรารู้สึกน้อยใจ พี่น้องครับ ต่อให้คนเห็นคุณค่าเราไม่เห็นคุณค่าคนจะชมเราไม่ชมมันไม่เกี่ยวกับท่าทีในใจเราเลยเอเมนไหมครับ
เอเมน
เพราะเราทำให้พระเจ้าอ่ะเราไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้างสิ เราทำอะไรนะต่อให้คนอื่นเขาจะยังไงก็ตามคนจะว่ายังไงเราก็ตามเราไม่ต้องไปสนใจสิ่งเหล่านั้นเท่ากับว่าเราทำให้กับพระเจ้าด้วยท่าทีอย่างไร นี่นะครับเรียกว่าใจเรามันต้องถูกต้องกับพระเจ้าก่อนเนี่ยฮะ คนรับใช้ด้วยใจไม่ถูกต้องท่าทีเจตนาไม่ถูกต้องนะ ทุกสิ่งที่ทำจะเป็นศูนย์ แต่ในตอนนี้พระคัมภีร์พูดเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งบอกว่าแต่ตัวเขาเองจะรอด แต่เหมือนรอดจากไฟแสดงว่าสิ่งที่เรายังได้อยู่คืออะไร
ความรอด
ได้ความรอด ได้ความรอดเพราะความรอดมันไม่เกี่ยวกับการรับใช้ มันเกี่ยวกับความเชื่อ การกลับใจบังเกิดใหม่ในพระเจ้าใช่ไหมเหมือนโจรบนไม้กางเขนที่เขายังไม่ได้ออกไปรับใช้พระเจ้าแต่เขาได้ความรอดใช่ไหม
เอเมน
ทุกคนที่เชื่อพระเจ้าเขารอดหมดรอดจากความบาปรอดจากการถูกพิพากษาไม่ต้องตกนรกบึงไฟนะ นี่คือเรียกว่าความรอดนะ แต่ว่าพระคัมภีร์ทำไมใช้คำว่า แต่เหมือนดังรอดจากไฟ ทำไมพระคัมภีร์ใช้คำนี้ฮะ หมายความว่าอะไร
เกือบไม่รอด
ก็ เป็นความรอด ที่ไม่มีความงดงามสง่า ได้ความรอดแต่ไม่มีความงดงามในสวรรค์คือได้อยู่ในสวรรค์น่ะแต่อยู่แบบไม่มีสง่าราศีไม่มีความงดงาม ไม่มีบำเหน็จรางวัลนะมีสุภาษิตไทยอันนึงเนี่ยนะฮะฟังดูเข้าท่าดูดีมากเลยนะ เขาบอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง อันนี้เป็นความจริงใช่ไหม ไก่เนี่ยถ้าสมมุติมันไม่มีขนมันงามไหม
ไม่งาม
พี่น้องลองจับไก่มาถอนขนดูนะ มันจะดูโอ้โหดูไม่มีความน่าดูเลยนะ แต่พอมันมีขนเท่านั้นมันมีความงดงามขึ้นมาเลยใช่ไหม
เอเมน
คนก็เหมือนกันพี่น้องลองดูสิเราแต่งดีๆนะแต่งตัวดีๆเนี่ยโอ้มันมีความงดงามขึ้นมาทันทีเลยนะฮะผู้หญิงเนี่ยนะฮะสาวๆทั้งหลายนะแต่งหน้าแต่งตาทำผมแต่งตัวดีๆชุดเราสวยๆมันดูงดงามขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะเนี่ย พี่น้องสิ่งเหล่านี้พระคัมภีร์ให้ภาพเหมือนสง่าราศีหรือความงดงามนะ พระสิริของพระเจ้าหรือสง่าราศีนะที่เป็นความงดงามที่พระเจ้าใส่ให้เราเนี่ยมันทำให้เราอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในสวรรค์วันไปสวรรค์แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน อยู่ที่ว่าแต่ละคนนั้นเขาเดินกับพระเจ้าอย่างไรชีวิตเขาเป็นอย่างไรในโลกนะฮะบางคนได้ความรอดพระคัมภีร์จึงใช้คำว่ารอดเหมือนรอดจากไฟ เหมือนไก่มันวิ่งเข้าไปในกองไฟเสร็จแล้วมันก็รู้สึกว่าโอ้มันไม่ไหวมันออกวิ่งออกมาแต่ปรากฏว่าขนมันไหม้เรียบเลย มันก็เหลือแต่ตัวมันก็ไม่งามสง่าแล้วนะพี่น้องอยากเข้าสวรรค์แบบไหนฮะวันสุดท้ายที่เราเข้าสวรรค์
ไก่มีขน
อยากเข้าสวรรค์แบบมีความงดงามสง่ามีสง่าราศีใช่ไหม
เ
นั่นหมายความว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นสง่าราศีที่ทำให้ชีวิตของเรามีสง่าราศี พระเจ้าจึงให้โอกาสเราในโลกนี้ไงพี่น้องครับ ผมจึงบอกพี่น้องเสมอเรื่องนี้ว่า พระเจ้าให้โอกาสเรานะอยู่ในโลกเนี่ยพระเจ้ายังไม่รับเราไปเนี่ยพระเจ้าให้โอกาสเรานะ แต่เราจะปล่อยชีวิตทิ้งไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันปล่อยไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรให้พระเจ้าเลยหรือเราไม่ฉกฉวยโอกาสชีวิตที่จะทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้าไม่รับใช้พระเจ้าไม่ทำประโยชน์เพื่อพระเจ้าโอ้ชีวิตเรามันก็เสียโอกาสไปเรื่อยๆ นะเราควรจะได้ใช้โอกาสในแต่ละวันแต่ละวันนะยิ่งเรามาเจอกันในวันอาทิตย์แบบนี้ใช่ไหมโอ้เราควรจะฉกฉวยโอกาสเช่นอย่างน้อยเราเป็นพระพรให้พี่น้องบางคนเราหนุนจิตชูใจพี่น้องเรามีส่วนเสริมสร้างพี่น้องเรามีส่วนในการรับใช้พระเจ้าในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราทำอะไรเนี่ยนะพระเจ้าจะไม่ลืมสิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้าอย่างแน่นอนนะครับ หวังว่าพี่น้องทุกคนที่นี่นะฮะเราจะเป็นคนฉลาดพอที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้สมคุณค่าที่พระเจ้าให้เราได้อยู่ในโลกนี้เอเมนไหมครับ เราก็จะรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ และที่สำคัญเราต้องรับใช้พระเจ้าด้วยท่าทีอย่างไรครับ
ถูกต้อง
ท่าทีที่ถูกต้องด้วยใจที่ถูกต้องนะฮะ และสิ่งเหล่านั้นเราจะได้รับเป็นบำเหน็จรางวัลที่ยิ่งใหญ่จากพระเจ้าเอเมนไหมครับ เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาและอวยพรเราทั้งหลายด้วย ให้เราเป็นคนรับใช้พระเจ้าด้วยใจที่ถูกต้อง พระบิดาเราขอบพระคุณพระเจ้าเราได้เรียนรู้ได้เข้าใจว่าพระวจนะของพระเจ้าได้สอนเราให้เรานั้นมีท่าทีจิตใจที่ถูกต้องในการปฏิบัติในการรับใช้พระเจ้าในการดำเนินชีวิตหรือการที่เราทำสิ่งใดๆ เราจะต้องทำด้วยท่าทีจิตใจที่ถูกต้องขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเราด้วยพระเจ้าใจเราที่ไม่ถูกต้องขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเปลี่ยนใจเราแก้ไขท่าทีจิตใจของเราขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายอย่าให้เรานั้นอยู่ในท่าทีจิตใจที่ผิด เพราะเราไม่ต้องการให้ทุกสิ่งที่เราทำนั้นเป็นศูนย์แต่เราต้องการให้ทุกสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีคุณค่ายิ่งใหญ่สำหรับพระเจ้าเมื่อวันพิสูจน์ของพระเจ้ามาถึงสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่และเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะนำเป็นสิ่งตอบแทนเป็นบำเหน็จรางวัลที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราขอสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ